สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่บอแดงคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้ได้ผลไม้ป่าตามฤดูกาลมาฝากพี่บอแดงอันนี้ม้วยหอบมาจากพี่บุญมังสาหารเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องทายเบิ่งว่าหมากอีหยังเทลงเลยจ้า ให้พี่น้องทายเบิ่งเด้อค่ะว่าหมากอีหยังเนาะจ้ะ อันนี้ซื้อมาโลนึง
โอ
ป๊าด อู้ อู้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 
ปาดโถ
เสียดาย ชอบมากตอนเด็กๆมากแห้ง ตอนเด็กๆคือชอบมาก
ปา
คุณนะ
<laughs> ผลไม้ป่า หายากว่ะ
แมน ผลไม้ป่าตามฤดูกาลหาทานยากหอมเขาว่ะ พี่น้องไผหูคอมเมนต์เลยจ้ะหมากอีหยังน้อนี่
ใช่ไหม เคยกินไหมเนาะ
นี่ มีคนเคยกินบ่พี่น้องแต่น้อยๆมักแห้งเด้เพิ่นหอมหวาน หอมหวานแล้วก็แบบ อร่อย กินเลย
ข้างในมีแบบ เป็นเมล็ด แต่ว่าหอมหวาน หอมหวานมากๆ
เม็ดสีดำหน่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวกัดให้ดูก่อน เป็นแบบนี้ เคยกินบ่พี่บ่าวแดง
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าไม่ล้างล้างแล้วใส่ถุงเด้อ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมากินเลยเด้อ มันช้ำช้ำเพราะว่าอะไรเวลาเราล้างอ่ะน้ำมันขังอยู่ในถุงอ่ะพี่น้อง
หอมหวานแห้ง
หอม
พี่บ่าวแดงบ่เคยกินบ่ แต่น้อยๆบ่เคยกินมากมากแต่ว่ามันหากินยากเดี๋ยวนี้ หมากเดือยไก่เด้อค่ะพี่น้อง
เดือยไก่หรือว่าละมุดป่า
แม่นหรือว่าละมุดป่า
ปานนั้นประชาพี่น้องไทย
เอาไก่เพิ่นไทยข้าวหนึ่งเนาะเฮาก็เฉลยเนาะ
โอ้ไทยข้าวหนึ่งใส่เลยแล้ว
แต่ว่าพี่น้องหลายคนมันก็ฮู้จักอยู่ อร่อยมากหอมหวาน
หอมหวาน เป็นยาผมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่รู้ว่าซอยทางด้านไหนแต่รู้แต่ว่ามันเป็นยาเป็นสมุนไพร
อ้าว <laughs> งงแต่ไม่รู้ใช้ทางไหน
กินเยอะไม่ดีนะนี่
เป็นหยัง
มันจะทำให้กระเพาะอาหารเราแน่น
<laughs> อิ่มบ่
อิ่ม
แต่ว่า
อร่อย
กลิ่นมันก็ คล้ายๆละมุดอยู่ได้เนาะคล้ายๆละมุดอยู่นะนิดนึง ส่วนโตมากๆพี่น้องแต่เด็กน้อยนั่นเอามานี่กินบ่ทันได้เด้ แบบว่า พ่อไปเอามาในป่านะ มันยังแข็งๆบัดนี้เอามาบ่มใส่ในกระติบข้าวไว้ให้มันอ่อนสัก 2-3 มื้อ หอมๆพี่น้อง
ทุกวันนี้หาทานยากเลยนะ
อันนี้หาทานยาก พี่น้องเพิ่นไปได้มาจั่งใดบ่ฮู้เราขายกิโลละ100ก็เลยจัดมา
ต้นมันเป็นยังไงเนาะ
ต้นมันเป็นแนวใดบ่ทันฮู้กัน เป็นพุ่มบ่ อร่อยมาก เห็นเขียวๆนี่บ่แม่นดิบเด้อค่ะพี่น้องสุกแล้ว
สุกแล้ว อ่อนหวานหอม ไม่มีความขม
บางหน่วยก็ซ้ำเอาออก
แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมมาก
เปลือกเพิ่นก็ฝาดๆ หน้อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง น้อยเดียว ลม
แซ่บเสยป่ะครับ
บ่เคยกินบ่ ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก เคยกินแต่หมากหวาย
ไม่เคยกินหมากหวาย ไม่รู้จัก เม็ดเป็นสีดำๆ
ยิ่งไอ้ตัวแบบเนี้ย ไอ้ตัวไอ้สีเอ็มๆ อ่ะ หวานมาก
<laughs> บิ๊กเบิ้มบ่
ลูกใหญ่ๆ อะครับ เป็นพวง เป็นพวงแบบนี้เลย
แซ่บ ลมเข้าตา ลมเข้าตา
ลงมาตา เดี๋ยวพี่พา
<laughs> มากหยอกค่ะ
อร่อย
อยากให้เบิ่งเม็ดที่กองอยู่ข้างๆ พี่น้อง แซ่บหลายแฮง แต่ว่าเม็ดก็คล้ายๆ ละมุดบ่ เนาะ ละมุดแบบนี้ไหม แต่มันจะยาวกว่านี้เนาะ นิดนึง คือกันเลย กลิ่นก็คล้ายๆ
ใช่ ดูเม็ด เหมือนกัน คล้ายๆ กัน กินเพลินดิ
แม่น หวานหอมเนาะ
กินเพลินกินอร่อยดี โลละ 100 เลยป่ะเนี่ย โอ้ แพงอยู่นะ
ไม่ ของหายากนะ
ใช่
คือพอใจเท่ากับไม่แพง <laughs> อยากกินแฮงพี่น้อง บ่ได้กินแบบหลาย
ไม่แพงนี่หมายถึงว่าคุ้มค่ากับ อ๋อ กับแบบราคาของเขาอะนะ
มันได้หลายแฮงเลย
อันนี้โลหนึ่งบ่
เพิ่นว่าโลหนึ่ง แต่หมวยว่ามันเกินอยู่
กว่าอยู่แล้ว ของหายากมันต้องแบบนี้แหละ
หอมเนาะ
มันไม่ได้มีกันง่ายๆ ได้เนาะ ต้นมันเนาะ
แม่น
ไข่มดแดงมันทำง่ายยังแพง
แม่น
หมายถึงว่ามันทำต้นไม้ต้นไหนก็ได้อะนะที่เป็นรัง อันนี้กว่าจะเป็นต้นของเขากว่าจะได้กิน
แต่ว่าหน้านี่ก็ไข่มดแดงเนาะ เมื่อกี้แอบ มีคนมาขายแอบซื้อไว้แล้วพี่น้อง อันซ้อน อันซ้อน ไข่งามๆ
ขายแถวบ้านขายถูกเนาะ
แม่น ห่อละ 20 บาท
ขายสวยๆ 20 บาท ได้เยอะ
อร่อย กินเพลิน กินบ่เบิดหรอกพี่น้อง คันสิให้กินมันหลาย แต่ว่ากินเรื่อยๆ เนาะ มันเพลิน แช่เย็นๆ มากินแซ่บๆ พี่น้อง หอมหวาน
ฟีลประมาณแบบ นอนเปล แล้วก็คุยกัน แล้วก็มากินนะ อร่อยจริง
หมากเดือยไก่ หรือว่าละมุดป่า ภาษาทางสมุนไพรเพิ่นเอิ้น เพิ่นว่า
เป็นแบบนี้เลยนะพี่น้อง
มันเหมือนเดือยไก่ไหม
ไม่รู้
คือกันกับหมากแซวน่ะเนาะ เหมือนมะแซวนะ หมากดันน่ะ
มุกดาหารไม่เคยมีเลยนะเนี่ย
บ่ เอ้าเหรอ
จริง ไม่เคยเห็นเลยอยู่มุกดาหาร ผลไม้ชนิดนี้
เหมือนกันกับเขาไม่รู้จักบักหวายนั่นล่ะ ลูกหวายนั่นล่ะ บ่ฮู้จักอีหลี เกิดมาก็บ่เคยเจอพี่น้อง
ไม่เคยเห็นต้น ปกติก็เป็นคนขี้ดื้ออยู่นะพี่น้อง มักไปตามป่าตามดงอยู่พอสมควรนะ บ่าวแดงอะ
แซ่บ
คือจั่งมะก่อ อย่างพวกนี้ก็ยังเคยกินนะครับ มะก่อนะ ไอ้แข็งๆ อะ ที่เขาทุบกินอะ
ไม่รู้จัก รู้จักแต่บักค้อ
มะก่อ
ไอ้รู้จักแต่อัน
ลูกก่อ
หมากที่ว่าส้มๆ นะ
ลูกก่อก็เคยเห็น กระบกก็เคยเห็น
กระบกเคยเห็น เคยกินนำ
มะเค็ง มะเค็งลูกดำๆ ต้นเค็งอะ
บักหวดข่า รู้จักไหมบักหวดข่า
อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน
บักหวดข่า ภาษาอีหยัง ไทยเอิ้นหยังน้อบัดนี้ โอ้ หมวยจำไม่ได้ บักหวดข่าดำๆ อะ ไม่ใช่บักหว้าเด้ บักหวดข่า
แต่อันนี้ไม่เคยเห็น แปลกมาก ทำไมมันไม่มีเนาะอยู่มุกดาหาร ไม่มีใครเอามาปลูกบ่
คนละป่ากันมาจาก
แปลกแปลก
แมวทะเลาะกันหรือเปล่า แมว
จักมาแต่ไสพี่น้อง อยู่เฮือนผมบ่เคยเลี้ยงหมา บ่เคยเลี้ยงเป็ด บ่เคยเลี้ยงไก่ บ่เคยเลี้ยงแมว ไม่เคยเลี้ยงสัตว์
เอาหลงอันดิ
หมายถึงอยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านเนี่ย อยู่นามีหลง อะหลงหลงมานั่นน่ะ แต่มันรู้
ตามชื่อ
แต่มันรู้ความมากเลยครับ มันเป็นหมานี่แบบว่า มันรู้ความ บอกให้มันขึ้นรถมันก็ขึ้น เรียกมันก็มานะครับ
อร่อย กินบ่เซาหรอก มันหอมเนาะ แล้วก็หวาน
เหลืองๆ นี่ยังอร่อย
อือฮึ
แนะนำเลยให้กินตัวเหลืองๆ อะ ถ้าจะกิน
แม่นบ่
อร่อยกว่า ขยับมาอีก
อุ้ย
ขยับมา
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาผลไม้ป่าตามฤดูกาลมาฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะ เป็นผลไม้ป่าโบราณหาทานยากเนาะ หมากเดือยไก่เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ หอมหวาน แนะนำเลยเด้อค่ะ ถ้าไปเห็นนี่ต้องฟ้าวจัดเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ พี่บ่าวแดงบ่เคยกิน ก็ว่าแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยมาก อันนี้หอบมาจากพี่บูลมาฝาก เป็นผลไม้ป่าโบราณหาทานยากเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เด็กน้อยบ่ได้กินจักเทื่อ เคยกินอยู่ประมาณสองสามเทื่อแล้วก็หายไปเลย
ใช่
หายากแฮง บัดนี้เห็นเพิ่นโพสต์ขายก็เลยไปจัดมาค่ะพี่น้อง เอามาฝากพี่บ่าวแดงฮอดมุกดาหาร
แซ่บมาก
เอามาแลกกับต้มอึ่ง
<laughs>
เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่บ่าวแดงหลายๆ เด้อค่ะ ครับ เพิ่นมาซอย
ขอบคุณน้องหมวย
หมวยชิมเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยแล้วก็พี่บ่าวแดงมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หมวยแล้วก็พี่บ่าวแดงไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ